ช่วยด้วยครับช่วยด้วย
เฮ้ย เฮ้ยไม่ต้องกลัวมึงไม่ต้องกลัวแค่ผีแค่นี้มึงต้องมีสติต้องมีสติ
อาจารย์
เฮ้ย มึงอะมีสติ เอาไงดีเนี่ย
อุบะ
เฮ้ย
อาจารย์เล่นอะไรของอาจารย์เนี่ย
อาจารย์คงจะเล่นกับเองพอสมควรแล้วแหละ
ล้นนะสิ
เองรู้ไหมตอนเนี้ย
เหนื่อย
ตะกอบพ่อของเองตายแล้ว
จริงเหรอแล้ว ถ้าพ่อกอบตายแล้วแต่พ่อกอบยังเดินยังเหินได้อยู่เลยนะครับอาจารย์
ที่เดินได้ก็เพราะว่ามีดวงวิญญาณร้ายเข้าสิงอยู่
พ่อกอบ
เอาอย่างนี้ เองไปไล่มาเดี๋ยวที่เหลืออาจารย์จัดการเอง ไป
ได้แล้วอาจารย์
ไม่ใช่
เดี๋ยวเรา
นะ
จับไว้จับไว้
เฮ้ยลอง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  ลองเลย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยแรงเยอะโอ้ยแรงเยอะสะบัด
ทำยังไงก็ได้อย่าให้มันปล่อย
ให้มันปล่อย
ให้มันปล่อย
โอ้ยอีผี
อาจารย์
แขนบอ
จัดการเลยครับอาจารย์ทำยังไงดีช่วยพ่อกอบหน่อยครับอาจารย์
อีผีร้าย ในเมื่อมึงหมดอายุไขแล้วก็ไปผุดไปเกิดเถอะวะอนิจจังทุกขังอนัตตาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วดับไป
โอ้ พ่อกอบ
เพียง
ก็
จาน เฮ้ย เฮ้ยวิญญาณมันเข้านี่มาเฮ้ย
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไอ้ตัว
ผีเข้าเหรอ
นั่งทับตีน มึงเป็นอะไรกับตีนปะเนี่ย
โอ้โหนี่นาอึดจังเลยครับ
มันค่อยๆเป็นค่อยๆไป
พ่อกอบ
แล้วทำไมเมียผมนิ่งไปอย่างนี้
ตอนนี้ตะกอบตายแล้ว
ฮะ
พ่อกอบ
โทกอบ เรื่องความผมเลย กอบ
อะไรนะคลายก่อนคลายก่อน
นะ ผมว่าตรงนี้ไม่น่าจะกรอบแล้วครับน่าจะเหนียวแล้วครับผม กูเรียกชื่อเมียกู กอบตายแล้ว
พ่อกอบ
เอาไงดีครับอาจารย์
เอาอย่างนี้
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ตายจริงเหรอ
จริง
ไอ้หนู วันนี้แม่วนิดาไม่มาแล้วลูก
วันนี้ไม่มี challenge ครับ
โอ้โหคิดถึงแม่จังเลย แม่คิดถึงจังเลย
ขนาดตายแล้วนะ
กูนึกว่ากูคิดคนเดียว
ถ้าอย่างนั้น
โอ้อีสัตว์มึงก็คิดด้วยเหรอ
นำร่างพ่อกอบไปตั้งสวดที่บ้านก่อน
ได้ครับ
ส่งข่าวให้ซ่อนกลิ่นได้รู้ด้วย อาจารย์ เดี๋ยวเชิญอาจารย์ไปที่บ้านก่อนนะครับทำพิธีหน่อยนะครับอาจารย์
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวอาจารย์ช่วยเอง
อาจารย์เดี๋ยวชื่ออะไรอ่ะ
ฮะ
ชื่ออะไร
อาจารย์
เดี๋ยวเจอกันครับอาจารย์
อาจารย์อยู่ที่ไหนจะได้ไปหา
มึงเป็นไรหน้าไม่ดีเลยวะ
เห็นพ่อกอบแล้ว อดนึกถึงแม่กาบไม่ได้ว่ะชีวิตคนเราไม่แน่นอน เกิดแก่เจ็บตาย นี่มันก็หลายเดือนแล้วกูว่าแม่นะคงจะหายโกรธกูแล้วล่ะ
โอ้ยแกหายโกรธแล้ว
ถ้างั้นเดี๋ยวทำศพพ่อกอบเรียบร้อยแล้ว กลับไปหาแม่กัน
ไปด้วย
ไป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 